สวัสดีครับ มอสจาก Microsoft นะครับ ในบทนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่นกับรูปภาพเสียงกันนะครับ เจ้าตัว เอ ไอ ของเราอะครับ มีความสามารถในการสร้างนะครับ ปรับแต่งเนาะ แล้วก็แก้ไขรูปภาพต่างๆ มันสร้างมีเดียสร้างเสียงต่างๆได้ วันนี้เรามาลองดูกันว่ามันทำอย่างไรนะครับ ใครที่ยังไม่ดูบทแรกนะครับ ลองกลับไปดูวิธีการเข้าถึงเจ้าตัว Copilot ของเราก่อนนะครับ ตัวเว็บไซต์ที่เราใช้ตอนนี้ชื่อว่า copilot dot microsoft dot com ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ จะเจอหน้าตาเหมือนกัน ใครใช้มือถืออยู่นะครับ ตัวแอป Copilot ใช้งานได้เหมือนกันเนาะ ตรงนี้เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องของการใช้ข้อความสั่งให้มันสร้างเนื้อหาต่างๆเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาลองสั่งให้มันสร้างเกี่ยวกับรูปภาพบ้างนะครับ ในหน้าตาปัจจุบันตัวนี้มันจะอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้จะมีรูปรูปภาพเนาะ เป็นรูปรูปภาพ เราสามารถเอารูปภาพมาเกี่ยวข้องได้นะครับ ในตัวอย่างเนี่ยมอสลองเตรียมมาตัวอย่างหนึ่งนะครับ มอสมีภาพต้นทางนะครับ เป็นรูปภาพสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ มีรูปองค์พระมีอะไรต่างๆนะครับ มอสลองสั่งคำสั่งแบบง่ายๆให้เขาดูนะครับ ว่าช่วยเปลี่ยนนะครับ ภาพเนี้ยให้เป็นแบบการ์ตูนให้หน่อยนะครับ เผื่อเราจะเอารูปการ์ตูนไปต่อยอดนะครับ ในมุมอื่นๆนะครับ อ่า เราก็ให้เขาสร้างนะครับ เขาก็ไปสร้างรูปภาพมาให้เรา เราสามารถกดคลิกเข้าไปเพื่อเลือกใช้ภาพที่เราสนใจได้นะครับ จากภาพต้นทางเนาะ นี่เราสามารถกดแชร์ กดดาวน์โหลด กด Customize นะครับ ซึ่งการ Customize เนี่ยคือการปรับแต่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปอีกโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่าตัว Designer เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว Designer คือตัวที่เอาไปปรับแต่งนะครับ อ่า เรากลับมาที่รูปภาพของเราก่อน สมมติเราเราเห็นแล้ว โอเค มันหน้าตาคล้ายๆภาพเดิม แต่ว่าเป็นลายเส้นการ์ตูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถบอกเขาได้ด้วยนะครับ ในภาพเนี่ยมอสบอกเขาว่าขอชาวบ้านเยอะๆนะครับ กำลังมีกิจกรรมเทศกาลกันอยู่นะครับ เขาก็เขาก็ลองสร้างให้เรานะครับ แบบชาวบ้านเยอะๆนะครับ ผมชอบภาพนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ มันมีหลังคา มันดูแบบมีเต็นท์ มีอะไรต่างๆ เหมือนร้านขายของนะครับ มันดูเหมือนไทยๆดีนะครับ เราก็บอกเขาได้นะครับ อ่า ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นการสร้างรูปขึ้นมาให้เราเนาะ ตรงภาพตรงนี้นะครับ อ่า จริงๆรูปแบบการปรับแต่งตรงเนี้ยคือเรามีรูปภาพต้นทางก่อนนะครับ มอสกดเพิ่มรูปจากตัว add image นะครับ อ่า จะมาจากรูปที่เราเพิ่งถ่ายก็ได้ จะมาแปะเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ จะอัปโหลดจากเครื่องของเราก็ได้ นะครับ ตรงส่วนนี้สามารถทำได้อีกหนึ่ง use case ที่มอสอยากพามารู้จักนะครับ เมื่อกี้นี้จากรูปกลายเป็นอีกรูปนะครับ use case อันนี้คือมอสลองสร้างจากข้อความให้กลายเป็นรูปอ่าหลายๆคนเห็นภาพโปสเตอร์นะครับ ตอนฉากเปิดนะครับ มีรูปมอสนะครับ ที่พยายามทำให้เหมือนตัวเองอยู่เนาะเออเราทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ตรงเนี้ยผมสั่งต้นทางเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมสั่งมานานมากแล้วนะครับ สมัยตั้งแต่มันยังไม่ได้เก่งภาษาไทยมากเท่าทุกวันนี้นะครับ ผมลองกด copy นะครับ แล้วก็สั่งให้เขาสร้างนะครับ ผมกด new topic หนึ่งทีเพื่อลองล้างใหม่ ให้เขาสร้างรูปภาพ เดี๋ยวรอเขาสร้างรูปภาพสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเวลาก็จะเร่งให้มันสร้างจนเสร็จ อ่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับในการสร้างรูปภาพตามที่มอสสั่งไปนะจริงๆตอนเราสร้างอะครับ มันใช้คำว่า ไม่ต้องกังวลเนาะว่าเวลามันเข้ามาแล้วอะมันจะต้องรูปประโยคสวยต้องคำอย่างดี มอสแนะนำสั้นๆว่าเราลองโยนไปเป็นคำๆก็ได้ ในตรงเนี้ยจะเห็นว่ามอสโยนไปเป็นคำๆเหมือนกันเนาะเป็น Animate Character นะครับมอสอยากได้ character แบบไหน ใส่แว่นไหม ผมสีดำยืนอยู่นะครับบนพื้นเนาะใส่เสื้อสีดำเป็น T-shirt ด้วยนะครับ แล้วก็มี Microsoft นะครับเป็น keyword ที่อยู่ในนั้นนะครับอ่าใส่ ยีนนะครับยีนสียีนนะครับใส่รองเท้า sneaker นะครับผ้าใบนะครับอ่าแล้วก็มี hoodie นะครับมี hoodie สีน้ำเงิน นะครับอ่า look smart นะครับทำท่าชูสองนิ้วที่มือขวานะครับไอแบบเนี้ยครับเวลาเราสร้างของจริงอะครับเราโยน keyword ที่เรานึกออกไปได้เลยนะครับค่อยๆโยนไปทีละ keyword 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 ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคสวยงามนะครับอ่าเราโยนเน้น keyword เป็นหลักได้เลยนะครับตรงเนี้ยเราชอบอันไหนเราก็เลือกเป็นหนึ่งอัน นะครับเช่นเคยนะครับถ้าต้องการปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติม อาจจะไปที่ตัว Customize มันจะพาเรามาที่หน้า Designer ตรงนี้มออาจจะไม่อยากได้ background แล้วนะครับมออาจจะกด remove background ไปหนึ่งทีนะครับก็เป็นตัวเลือกของมอสเหมือนกัน นะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดเราชอบถูกใจนะครับก็ไปที่ตัวปุ่มดาวน์โหลดนะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราอยากทำอย่างอื่นนะครับไม่ได้อยากจะลบ background ทิ้งนะครับมันสามารถเปลี่ยนให้เป็นเบลอเป็นอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ อันนี้มอสลอง สั่งให้มันสร้างแบบเป็นภาษาไทย นะครับ เราลองสร้างเมืองโบราณอู่ทองนะครับทำให้มันเป็นแบบสามมิติเป็นอะไรต่างๆนะครับ จริงๆ นอกจากการสร้างสร้างทั้งภาพอะครับ การใช้งานลักษณะนี้เราอาจจะเราลองสร้างทีละส่วนนะครับ แล้วเอาหลาย ๆ ส่วนนะครับไปประกอบเป็นภาพใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผลงานของเราเองนะครับ มีการจัดเรียงเป็นของเรานะครับ มีองค์ประกอบเป็นของเราที่เกิดมาจากการสร้างหลาย ๆ ส่วนนะครับ เอาไปต่อยอดเพิ่มเติมในอนาคตได้เนาะ หรืออย่างตัว character เมื่อสักครู่เนี่ยครับ เราอาจจะเอาตัวการ์ตูนของเราเนี่ยเป็นมาสคอตประจำของเราเลยเนาะ เราจะสร้างทิ้งเอาไว้หลาย ๆ ท่าทาง แล้วเอาไปแทรกอยู่ในโปสเตอร์ ซึ่งดั้งเดิมของเราเคยทำรูปแบบหนึ่ง เราก็เปลี่ยนเอาตัวการ์ตูนเนี่ยไปใส่เพิ่มเติมนะครับ สามารถแทรกเข้าไปตรงนั้นได้นะครับ นอกจากเมื่อกี้มอสสร้าง จากข้อความนะครับสร้างจากรูปแล้วนะครับ อันนี้มอสลองใช้มือถือนะครับถ่ายเนาะผมลองถ่ายรูปภาพต้นไม้สักต้นหนึ่งเป็นต้นอ้อยนะครับ แล้วมอสก็อยากรู้ข้อมูลเอาจริงๆนะการหาข้อมูลเกี่ยวกับรูปภาพเนี่ยมันสามารถทำได้ด้วยนะครับ บางทีเราเราไปนำทัวร์เป็นไกด์เราเราไม่รู้เรื่องบางอย่างที่เราเพิ่งเจอไอ้ตรงนี้คืออะไรของใหม่เพิ่งมา เราอาจจะลองเอามือถือครับถ่ายรูปนะครับ หรือว่าถ่ายรูปเก็บเอาไว้มาถามทีหลังก็ได้นะครับ ใส่รูปเข้าไป นอกจากให้มันสร้างรูปภาพแบบเมื่อสักครู่แล้วครับ เราสามารถหาข้อมูลนะครับว่าเออสิ่งนี้มันคืออะไรนะครับ แล้วคุยต่อหลังจากนั้นได้นะครับ และเช่นเคยถ้าอยากได้นะครับ ผมขอให้เขาสร้างรูปสามมิตินะครับ จากพืชชนิดเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกับเขาเอาไว้ว่า มันคือต้นอ้อย มันคือต้นอะไรก็ให้มันสร้างต่อจากตรงนี้ได้ เอาไปทำเป็นมาสคอตเป็นอะไรต่างๆ save เก็บเอาไว้นะครับอ่าเอาไปผสมกับของ Product ของเราเองได้ นะครับ ทีนี้จริงๆมอสอยากพาทุกคนเข้ามาเจาะลึกในตัว Designer นะครับ เว็บไซต์ที่เมื่อกี้เราพาไปใช้ในการ customize หลาย ๆ อย่างนะครับ ตัว Designer นะครับมอสลองกดเข้า Designer ให้ดูก่อน อ่าเราเข้ามาใน designer dot microsoft dot com นะครับ ตัวนี้เช่นเคยใช้อีเมลลงชื่อเข้าใช้เหมือนกับการใช้งาน Copilot นะครับ มันจำเป็นจะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อน เมื่อเราเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดใครอยากลองลองใช้ก่อนเนาะมอแนะนำให้เรามาลองกดไปด้านบนนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของตัว template นะครับ ถ้าเราอยากได้โทนสไตล์ประมาณนี้นะครับอ่าเราอาจจะลองเอาวันนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีตัวอย่างคำนะครับ เอาไว้ให้เราแล้ว เราแก้ไขนิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นเบสบอลใช่ไหมครับ ผมลองเปลี่ยนเอาเป็น ฟุตบอล นะครับ แล้วก็คู่กับ cat นะครับ on อะไรดีล่ะ ผมมั่วๆไปเลยนะครับ มันจะช่วยเราเริ่มต้นนะครับได้ง่ายโดยที่เวลาคนสร้างรูปส่วนใหญ่จะติดปัญหาว่าคิดไม่ออกว่าจะเขียนอย่างไรดีไอเนี้ยจะเป็นตัวที่เราเนี่ยสามารถทำความคุ้นเคยได้นะว่าอ๋อมันสร้างประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้พอเราทำจนคล่องแล้วครับหลังจากเนี้ยเราค่อยไปลองสร้างจากศูนย์ด้วยตัวเอง อ่าเราก็จะได้น้องแมวนะครับกับลูกฟุตบอลนะครับอยู่บนพื้นเนาะที่เมื่อกี้เราสั่งเขาไป นะครับถ้าเกิดเราใช้งานฝึกจนคล่องแล้วนะครับมันจะมี เอ ไอ นะครับให้เราได้ลองใช้ตัวที่เอาไว้สร้างรูปเนี่ยจะชื่อว่า Image Creator นะครับเราก็กดสร้างเข้ามานะครับมันก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้แหละแต่ว่าเราต้องพิมพ์คำสั่งเองทั้งหมดนะครับนี่เราลองพิมพ์อะไรก็ได้เลยภาษาไทยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปลองอีกที่หนึ่งนอกจากการสร้างเป็นรูปแล้วอะครับมอสแนะนำอีกตัวหนึ่งที่เป็นสติกเกอร์ตัวเนี้ยผมคิดว่ามันเอาไปต่อยอดได้เยอะเราสร้างเป็นรูปสติกเกอร์ขึ้นมานะครับเราอาจจะเอาไปแปะในชิ้นงานนะครับในรูปภาพดั้งเดิมของเรานะครับเราสามารถสั่งให้มันสร้างสติกเกอร์ตรงส่วนนี้ อาจจะบอกว่าเด็ก ผู้ชาย สามคน กำลัง วิ่งเล่น กันอยู่ในสวน ให้เขาสร้างเป็นรูปแบบของสติกเกอร์ อ่าเราก็จะได้สติกเกอร์ตรงส่วนนี้มาเรียบร้อยแล้วเราอาจจะกดเข้าไปอันนี้ผมว่านี่มันน่ารักดี นะครับอ่าเราลองมองแก้ไขหรือว่าถ้าเกิดต้องการเซฟเลยก็กดดาวน์โหลดนะครับอ่าหรือว่าเราจะกด create design นะครับหรือว่าจะไปกด edit image ก็ได้นะครับ เราเอามาปรับแต่งเพิ่มเติม อันนี้ตัว edit เนาะ อันนี้เป็นตัวรูปการ์ตูนของเราจริงๆเราอาจจะไปใช้เป็นแค่มุมเล็กๆมุมหนึ่งในภาพใหญ่ของเราในที่อื่นก็ได้นะครับเราอาจจะมีภาพเมืองอู่ทองใหญ่ๆนะครับอยู่เป็น background ข้างหลังแล้วก็มีเด็กอยู่สามคนนะครับอยู่ที่มุมหนึ่งนะครับอ่าก็สามารถใช้งานร่วมได้นะครับ นอกจากการสร้างสติกเกอร์แล้วเนี่ยจริงๆผมอยากแนะนำอีก สองสาม อันแล้วกัน นะครับอ่าอันนี้ การลบรูปภาพอ่ะบางทีเราไปถ่ายรูปภาพกว้างๆมาแล้วมันมีผู้คนหรือว่าสิ่งของที่ที่เราไม่อยากให้มันมีนะครับเรากดเข้าไปนะครับเราก็จริงๆใส่รูปเข้าไปแต่ผมขอให้ดูในสไลด์ดีกว่าเพราะผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้ตัวอย่างใน สไลด์ของมอสนะครับด้านซ้ายบนเป็นรูปภาพมอสกับเพื่อนอีกสองคนนะครับแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ด้านหลังอีกคนหนึ่งซึ่งเกินมานะครับมอสอยากจะลบพี่ผู้หญิงคนนั้นทิ้งไปนะครับมอสก็กดเข้ามาแล้วมอสก็จิ้มไปที่ตัวรูปผู้หญิงคนนั้นให้กลายเป็นสีม่วงๆมันใช้งานง่ายมากกดจิ้มหนึ่งทีนะครับพอเราจิ้มทุกอย่างที่เราไม่อยากได้แล้วนะครับผมสั่งให้เขา generate นะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบภาพขวาล่างที่เราได้รูปภาพแบบที่มีแค่ผมกับเพื่อนอีกสองคนเสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับอ่าเป็นเจ้าตัว remove ลบพื้นหลังนะครับอ่าลบพื้นหลังมันอ่าหลายคนอาจจะบอกว่าลบพื้นหลังมันใช้งานยากมากๆจริงๆการลบพื้นหลังแบบนี้ครับกดปุ่มเดียวนะครับอ่าผมเปิดให้ดูตรงนี้นะครับ มี remove background นะครับผมลองกด remove background ลองเลือกมาสักรูปหนึ่งเดี๋ยวผมขอลองเลือก เอารูปที่ผมให้ดูตัวอย่างก็ได้นะครับอัปโหลดเข้าไป เสร็จแล้ว มันง่ายแบบนี้เลยนะครับในการลบพื้นหลัง นะครับถ้าเกิดไม่อยากได้ลบพื้นหลังอาจจะเปลี่ยนเป็นเบลอเป็นอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับอ่ะอันนี้คือการใช้งานเจ้า เอ ไอ นะครับเกี่ยวกับรูปภาพเดี๋ยวพาไปดูเกี่ยวกับเสียงเพลงบ้างอ่าจริงมอสเตรียมเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเสียงเพลง Copilot นะครับมันมีความสามารถนอกเหนือจากนี้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับให้เราไปที่ตัว Copilot แล้วสังเกตที่มุมขวาบนมันจะมีคำว่า plugin นะครับให้เราอะครับลองกดไปที่ plugin แล้วเลื่อนลงมานะครับหา plugin ที่ชื่อว่า Suno นะครับ Suno เป็นชื่อบริษัทนะครับที่ทำเกี่ยวกับเสียงเพลง เดี๋ยวลองไปกดสั่งเขาดีกว่าว่าเออถ้าเกิดเราอยากจะได้ เพลงนะครับอ่าสมมติผมอยากลองสร้างเพลงจริงๆผมก็กดไปที่ plugin นะครับเลื่อนลงมาหา Suno อ่าผมอาจจะบอกเขาว่าแต่งเพลง เกี่ยวกับ สุ เมือง สุพรรณ บุรีโดย มี ทำนองสนุกสนาน เป็น เพลงไทยภาษาสมัยใหม่อ่ะผมเอาแบบนี้ละกัน จริงๆมันเลือกได้ด้วยนะครับว่าอยากจะได้เป็นเพลงภาษาอะไรนะครับจริงๆภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรเงี้ยครับสามารถเลือกได้ นะครับแล้วก็ด้วยตัวเนื้อเพลงเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรเอาไปใช้งานได้แบบ เราไปหาแบบเสียงเพลง จากข้างนอกเนี่ยอาจจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์เนาะแต่ว่าตัวเพลงที่เป็นของ Gen เอ ไอ เหล่านี้ครับอาจจะไม่ได้มีใครเคลมลิขสิทธิ์ได้นะครับเราเองก็เคลมไม่ได้คนสร้างก็เคลมไม่ได้นะครับ Microsoft ก็เคลมไม่ได้นะครับก็จะเป็น free to use อ่าเพลงกำลังมาแล้วนะครับดูจากเนื้อเพลงก่อนแล้วกันนะครับ มันก็ดูว้าวดีนะครับ อ่าผมจริงๆมันเน้นอย่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสมากนะครับ เรื่องของเนื้อเพลงมันแบบจะมีความหมายลึกซึ้งสุดๆนะครับ อันนี้เป็นก้าวแรกของ เอ ไอ นะครับ ผมอยากโชว์เรื่องของความสามารถในการสร้างเพลงการร้องทำนองมากกว่านะครับ จริงมีเพื่อนผมหลายคนจะเอาไปรีมิกซ์เป็นเพลงใหม่ๆ สั่งเขาได้นะครับ อยากได้เป็นเพลงแรปนะครับ เพลงร็อกนะครับ อ่า เพลงไทยเดิมอะไรเงี้ยครับ จริงๆไทยเดิมอาจจะต้อง อ่า ลอง prompt ดีๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากไทยเดิม แต่ว่าพวกตระกูลเพลงสมัยใหม่ครับ ได้เยอะมากๆนะครับ
มารบก้าวเดินเส้นทางเมืองสมุพันบุรีทนมนแคบแม้จะสูงสามคงแค่ไม่ไกลจากหน้าบ้าน เมืองสวยงามอารมณ์ฝูงชนนอกกรุง ใครเข้าไปแล้วจะลงไปกับพันใบไม้เมือง
อ่ามันก็สนุกสนานนะครับ จริงๆ ถ้าทำนองไม่ตรงใจ สมมุติเราอยากจะเปลี่ยน มันมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนด้วย ขอเป็น แบบเพลงแรป ผมเอาสุดโต่งเลยนะครับ ผมลอง ผมลองเปลี่ยนฉีกแนวไปเลย หรืออยากจะเปลี่ยนเนื้อหานะครับ สามารถทำได้เนาะ เราสามารถสั่งให้เขาเพิ่มบาง keyword ลงไปในเนื้อเพลงทำได้นะครับ ผมเคยลองทำเป็นให้มันแต่งเพลงเกี่ยวกับ ห้า คำศัพท์นี้นะ มันทำได้เหมือนกัน ลองกดฟังดู
เธอแล้วเท่าตลาดสด โล หลับตาหน่อยเช้าไม่ต้องเรียกว่าฮีโร่ แถวเมืองยิ้มหวนยิ้มทั้งนิโนยิ้ม หลับแม่เคยแลเข้าตลาดสดตะโลกับบ้านหอยเช้าไม่ต้องเรียกว่าฮีโร่แถวเมืองยิ้มด้วยยิ้มทั้งที่
อ่า ถ้าเกิด ชอบแนวนี้นะครับ เก็บเป็นสต็อกเอาไว้เป็นไอเดียในการทำอื่นอีกครั้งต่อไปได้นะครับ จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ใกล้ๆ นะครับ ตรงส่วนนี้ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการสร้างสื่อเนาะรูปแบบหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับ การตัดแต่ง การสร้างเสียงต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้เจ้า Copilot ในการทำเสียงเหล่านี้ได้ครับ